สวัสดีค่ะ มาพบกับกระซิบบอกเล่านะคะ เราก็พาทุกท่านมารับชมกับรถกระบะมือสองเช่นเคยเลยนะคะ Mitsubishi Triton 2.5 GLX Cab ปี 06 ค่ะ ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 179,000 บาท รถขับขี่ได้ดี เครื่องยนต์สมบูรณ์ เกียร์สมบูรณ์ ช่วงล่างสมบูรณ์นะคะ สีสันรอบคันตามรูปค่ะยังสวยอยู่นะคะ โดยรวมแล้วซื้อสดไม่มี VAT ด้วยนะคะ ราคา 179,000 บาท เป็นรถเกียร์ออโต้ค่ะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มค่ะ ฟรีดาวน์ไม่ติดแก๊สนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะทุกท่าน ภายในสวยพร้อมใช้งานต่อกันได้เลยค่ะ เอกสารมีให้แบบครบพร้อมโอน สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดดูตัวจริงนะคะ ติดต่อสอบถาม ติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองนัดหมายล่วงหน้าและเดินทางไปดูตัวจริงก่อนตัดสินใจค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านนะคะ แอดมินก็เพียงแนะนำให้ได้ชมกันเท่านั้น เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ